นำเสนอโดย Man City Fan Thailand Erling Haaland เนื้อหอมสุดๆ Nike Adidas และ Puma สปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่รุมแย่งตัว เออร์ลิง ฮาแลนด์หัวใจของการต่อสู้หลายล้านครั้งระหว่าง Nike Adidas และ Puma ผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬารายใหญ่กำลังแย่งชิงเออร์ลิง ฮาแลนด์ เพื่อจัดการหารองเท้าตะปูใหม่ให้กับเขา กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นเป้าหมายของ Nike Adidas และ Puma ฮาแลนด์ใช้ Nike มาตั้งแต่อายุ 14 ตั้งแต่ที่เขาเปิดตัวกับโมในนอร์เวย์ศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไร้สัญญาตั้งแต่เดือนมกราปีที่แล้ว หากยักษ์ใหญ่จากอเมริกา ต้องการเซ็นสัญญากับเขาอีกครั้ง Adidas และ Puma ก็อยู่ในระหว่างการแข่งขันเช่นกัน ตามรายละเอียดโดย The Atlantic Nike สามารถจ่ายเงินให้เขาได้ถึง 17 ล้านยูโรต่อปี สื่ออังกฤษอธิบายว่าระยะเวลา 6 เดือนในระหว่างที่ผู้สนับสนุนมีความสำคัญและสามารถตอบสนองต่อความต้องการของข้อเสนอการแข่งขันได้ โดยทั่วไปหลังจากสิ้นสุดสัญญาครั้งนี้ผ่านไปแล้ว แต่ผู้เล่นยังไม่มีสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการสำหรับไนกี้ที่เป็นสปอนเซอร์เดิมพร้อมที่จะเสนอเงินมากกว่า 17 ล้านยูโรต่อปี ในขณะที่ฮาแลนด์ได้รับเพียง 1 ล้านยูโรจนถึงตอนนี้ รายงานของโกล ในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลกองหน้าชาวนอร์เวย์สวมชุดอาดิดาสระหว่างเกมการแข่งขันกระชับมิตรกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งในเกมนั้นเขาก็สามารถทำประตูได้ ก่อนที่จะมาเล่นในคอมมูนิตี้ชิลด์กับลิเวอร์พูลในสัปดาห์ถัดมา แต่ข่าวลือเรื่องการเซ็นสัญญากับ Adidas ก็หายไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากทันทีที่แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก กลับมาลงแข่งอีกครั้ง และสำหรับเกมที่พบกับเวสต์แฮมที่เอาชนะไป 2-0 รวมถึงการถล่มบอร์นมัธ 4-0 ฮาแลนด์ได้สวมรองเท้า Nike Mercurial Vapor 14 ซึ่งเป็นรองเท้าที่เขาสวมใส่ตั้งแต่เขาค้าแข้งอาชีพ เพื่อเป็นการเตือนความจำของฮาแลนด์ พูม่ายังเป็นซัพพลายเออร์อุปกรณ์กีฬาของแมนซิตี้ด้วย ซึ่งสามารถเป็นสปอนเซอร์ให้กับฮาแลนด์ได้เช่นกัน ซูเปอร์สตาร์ในตลาดที่มีศักยภาพ ก็คือโรนัลโดและเมสซี่ แต่ในอีก 10 ปีข้างหน้า คือฮาแลนด์ แต่อย่างไรก็ตามฮาแลนด์เองได้สวมรองเท้าไนกี้มาหลายปี ดังนั้นการปรับตัวให้เข้ากับแบรนด์อื่น หรือรองเท้าอื่น อาจจะมีผลและไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้กับรองเท้าใหม่ เพราะเขาอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือผุพองเป็นตะคริวได้ ในส่วนวัสดุรองเท้าหรือการป้องกันการกระแทกต่างๆ อาจจะต้องมาดูกันว่าความเหมาะสมนั้นจะมีหรือไม่ โดยฮาแลนด์เองจะต้องประเมินคุณภาพผลิตภัณฑ์และตรวจสอบดูว่าแบรนด์ต่างๆเหมาะสมกับเขาหรือไม่ คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์จะเสี่ยงที่จะเปลี่ยนแบรนด์รองเท้าของเขาหรือไม่ หรือจะเลือกใช้ไนกี้ที่เขาเคยสวมใส่มาตั้งแต่เด็ก ส่วนตัวแอดมินเองคิดว่าคนเก่งจะใส่รองเท้าอะไรก็เก่งอยู่ดี แฟนๆล่ะคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน